คอนเทนต์นี้นะฮะเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม เป็นคอนเทนต์ Family Friendly ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to JOKKY-JIKKY Channel by HereHem ครับผม Channel นี้เราจะมารีวิว Comic Movie Collection กันนะครับ นี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ 360 องศาเริ่มเลยครับผม <coughs> จะมาชวนคุยแกะกล่อง เจ้าโจ๊กเกอร์กันนะฮะ ก็ เรามาดู DC Multiverse รายละเอียดของเจ้ากล่องกันนี้แล้วเนาะ เป็น โจ๊กเกอร์ ในจักรวาลคู่ขนานนะฮะ Alternate Universe นะฮะ ไม่ใช่จักรวาลหลักนะฮะ เป็น แจ็คเนเปียร์โจ๊กเกอร์ครับผม ก็อยู่ใน White Knight Storyline นะครับ หรือว่าเขาอาจจะเรียกกันว่า White Knight Joker นั่นเองนะฮะ12 ปีบวกขึ้นไปนะฮะ McFarlane Toys ครับผม ค่าย McFarlane Toys DC Multiverse นะฮะ 22 Moving Parts นะฮะ ก็คือ จุดขยับ 22 จุดนั่นเองนะฮะ ก็ด้านข้างครับผม ก็เป็น Window Box นะฮะ DC Multiverse The Joker McFarlane Toys นะฮะ ด้านหลังก็เป็น เหมือนกันครับผม The Joker ชื่อเหมือนเดิมนะฮะ McFarlane Toys แล้วก็เป็นการ์ดนะครับ เป็น Trading Card ก็คือเอาไว้เขาเรียกว่านะ ไปเล่นการ์ดกินการ์ดกันอะไรกันนะครับ <laughs> นี่ก็เป็น The Joker ครับผมเป็น Title นะครับ เป็นชื่ออีกเหมือนเดิมนะฮะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรคำเตือนนะฮะ บาร์โค้ดนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปแกะกล่องนะครับ เรามาดู Art Story ของเจ้าตัวโจ๊กเกอร์กันนี้หน่อยไหมฮะ โจ๊กเกอร์ ตัวนี้เนี่ยอยู่ใน story นะฮะ เป็น comic ครับผม Batman White Knight นะฮะ ก็โจ๊กเกอร์ตัวนี้จะมีความพิเศษ นะที่สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตาข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีตาสองสีนะฮะแปลกดีนะฮะ นี่ก็เป็น comic art นะฮะของเจ้าโจ๊กเกอร์เวอร์ชันนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่า แปลกดีนะฮะ คือเป็น โจ๊กเกอร์ที่ มาร่วมมือกับแบทแมนเฉยเลยนะฮะ อันนี้เรียกว่า spoil หรือเปล่านะฮะ spoil เล็กน้อยนะฮะแต่ก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะฮะจริงๆมันก็ต้องหลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะ 2-3 ปีได้นะฮะ คือเป็นโจ๊กเกอร์ที่มันร่วมมือกับแบทแมนแล้วก็ มีตัวร้ายเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ เรียกว่าชื่อว่านีโอโจ๊กเกอร์นะฮะ ส่วนโจ๊กเกอร์แจ็คเนเปียร์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะฮะ ต้องกินยากดทับไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นโจ๊กเกอร์นะฮะแต่ก็กลับมาได้นะกลับมาเป็นคนปกติได้เฉยเลยนะฮะแต่ก็ต้องกินยานะฮะอะไรแบบนั้นนะเป็นลักษณะของคนที่มี สภาวะสองบุคลิกอะไรแบบนั้นนะฮะ นั่นก็เป็นโจ๊กเกอร์ White Knight ครับผม ก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เฮียเหมชอบนะครับในตัวโจ๊กเกอร์ <laughs> อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ comic ละก็คือเป็นโจ๊กเกอร์ที่เฮียเหมเป็นสายหนังนะฮะชอบดูหนังก็ชอบที่โจ๊กเกอร์มันเผาเงินครับผม แล้วก็ชอบโจ๊กเกอร์ที่แบบว่า upside down นะก็คือต่อให้โดนเขาเรียกว่าโดนแขวนขาเนี่ยแล้วหัวห้อยลงมานะฮะก็ยังยิ้มได้นะก็คือเจออุปสรรคอะไรก็ยังยิ้มได้นะฮะยังตลกกับมันได้อะไรแบบนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเป้าหมายเนี่ยเน้นไปที่เป้าหมายจริงนะฮะส่วนในพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยระหว่างทางเนี่ยจะโดนนู่นบ้างโดนนี่บ้างนี่ก็หัวเราะไปกับมันได้อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็เป็น The Dark Knight ครับผมเรียกได้ว่า9เต็ม10เลยนะฮะโอ้โหปี 2008 ครับผมเวอร์ชันนี้ที่เฮียเหมชอบมากเลยนะฮะแล้วก็เวอร์ชันล่าสุดที่เราได้ดูกันนะฮะปี 2019 ครับผมก็เรียกได้ว่า 8.5 นะฮะอีก 5 คะแนนนี่ก็ 9 แล้วนะ 8.5 เต็ม 10 แล้วครับผม โอเคนั่นก็เป็น story ของ เจ้า White Knight Joker นะครับอันนี้ลองเทียบดู คร่าวๆนะครับ รู้สึกว่าเวลาออกมาเป็น figure จะ มีความเขาเรียกอะไร bright คือสีมันจะ bright กว่าเดิมมันจะสว่างสว่างกว่าเดิมนะ โอเคครับผม เรามาแกะกล่องแล้วก็ดูเจ้ากิมมิคของเจ้าตัวนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์ดีไซน์นี้นะฮะก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะฮะ เอาคัตเตอร์สกิดเทปกาวไปนิดเดียวครับผม แล้วก็เปิดฝากันได้เลยทีเดียว DC Multiverse McFarlane Toy นะครับ unbox มาประมาณหลายอันแล้วเหมือนกันนะฮะ เอ้าลืมไปนะฮะมันจะมีเทปกาวอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะ ต้องสกิด ให้หลุดไปนะฮะคือมีเทปกาว3จุดเลยนะเนี่ยค่อนข้างที่จะซีลมา โอเคเลยนะฮะสำหรับ packaging ของ McFarlane Toy DC Multiverse เรียกได้ว่าปี 2020 เนี่ย ป๋าท็อดนะฮะป๋าท็อดแม็กฟาเลนหรือว่าผู้ที่วาดสปอนให้โด่งดังเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าได้ DC นะฮะลิขสิทธิ์ DC มาผลิต DC Multiverse Action Figure ครับผมเรียกได้ว่าเฮียเหมก็โดนไปหลายแล้ว โดนไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะฮะที่ทอดแม็กฟาเลนนะฮะแม่อาจจะ มีจุดที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะ7นิ้วเลยนะ มันน่าจะ6นิ้วนะฮะ มันจะได้เล่นกับ Marvel Legends ได้นะ มันจะได้เล่นกับ ML ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะฮะ character เนี่ยก็นะ เป็น7นิ้วนะฮะ ก็ดูเป็นปีศาจนะ character 7นิ้วก็จะดูแบบปีศาจหน่อย เหมือนตัวสูงๆหน่อยนะฮะ หรือว่า Wonder Woman นี่ก็เป็น character แบบเทพเจ้าใช่ไหมฮะ เป็น god หน่อยใช่ไหมตัวก็จะสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปอะไรเงี้ย ก็พอถูๆได้ถ่ายได้นะ ออกมาแล้วครับผม นี่ก็เป็นจุดที่มี background นะฮะ background แล้วก็ของแถมที่เป็น trading card นะฮะ trading card ตรงนี้แล้วก็มี stand นะ อันนี้เฮียเหมคงไม่ได้ลงลึกนะฮะ เพราะว่ามันแกะ มันก็อาจจะแบบว่า เก็บไว้ดีกว่า <laughs> เก็บไว้ดีกว่านะฮะ เอ๊ะ เอาไปขายต่อแล้วมัน <laughs> โอเคครับผม นี่ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ White Knight อ่ะ เรามาแกะ least favorite กันเลยนะ ก็คือ ตัวปืนครับผม ที่แถมมานะฮะ นี่ก็เรียกได้ว่า ปืนนี่โอ้โห ยาวได้อีกนะฮะ อันนี้ปืนหรือว่า นะ ปืนหรือสอยนั่นนะไม้อะไรนะ ไม้ที่เขาเอาไว้สอยดาว <laughs> นะฮะ ปืนอย่างยาวนะฮะ โอเค ตัวต่อมาครับผมที่เราจะมาแกะกันนะครับ ก็แกะหัวของแจ็คเนเปียร์นะ เนเปียร์ เนเปียร์ ออกเสียงยากนะเนี่ย แอบออกเสียงยากนิดนึงแจ็คเนเปียร์ นะ ออกมาแล้วผม โอเค นี่ก็ unbox กันนะฮะ หน่วยกล้าตาย unbox แกะกล่องให้ดูเลยครับผม นี่ก็เป็น หัวนะครับที่แถมมา ก็เรียกได้ว่า หล่อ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 เท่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 นะฮะ <laughs> นะฮะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะ สังเกตดูสีตานะฮะ ข้างหนึ่งจะเป็นสีเขียวครับผม แล้วก็ข้างหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะฮะ ตาจะคนละสีนะฮะ โจ๊กเกอร์ตัวนี้นะ แจ็คเนเปียร์ คือเป็นโจ๊กเกอร์ที่เข้าไปอยู่ในทีมจิมกอร์ดอน แล้วก็อยู่ในสถานีตำรวจกลายเป็นฝั่งตำรวจเฉยเลยนะ แล้วก็มาร่วมมือกับแบทแมนนะ แล้วก็ขับแบทโมบิลด้วยนะฮะ เจ้าโจ๊กเกอร์ตัวนี้ขับแบทโมบิลอยู่ตัวเองเนี่ย แปลสภาพไปเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะ ก็คือเป็นบุคลิกแจ็คเนเปียร์อยู่ดีๆใช่ไหมฮะ แล้วก็ กลายสภาพเป็นบุคลิกหนึ่งก็คือเป็นบุคลิกโจ๊กเกอร์เฉยเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น story ที่ มันๆแปลกๆพิสดารดีนะฮะ คือเหมือนกับว่าไอเดียนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโจ๊กเกอร์ร่วมมือกับแบทแมนนะฮะ เห็นเป็นคู่ปรับกันมาตลอดนะ อันนี้เราก็แกะขาออกมาก่อนครับผม แกะแขนออกมาเลยครับผม <coughs> ดันจากข้างหลังหน่อยนึงนะฮะดันจากข้างหลังนิดนึงนะฮะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะ แน่นนะฮะ ตัวถาดพลาสติกจับมันแน่นเลยทีเดียว อ๋อแล้วก็สังเกตเห็นนะฮะมีเชือกพลาสติกรัดตรงหน้า ตรงบริเวณหน้าอกนะฮะ ต้องตัดพลาสติกออกนะ โอเค โห มันเป็นอะไรที่เข้าไปในถาดพลาสติกมากเลยนะฮะตัวมือเนี่ย ทุกคนเวลาที่ unbox กันก็ ต้องใช้การดันนิดนึงนะฮะใช้เทคนิคนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้นะ ดันมือออกมาก่อนนะครับผมเพื่อ protect figure นะฮะ โอเค ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราเอากรรไกรมาตัด เชือกสีขาวกันหน่อยนะฮะ โอเค ได้แล้วนะฮะออกมาเลยดีกว่าครับผม โอ้โหแน่นแน่นน่าดูนะฮะ แน่นใช้ได้เลยนะตรงนี้นะ โอ้โหออกมาแล้วครับผมออกมาจนได้นะฮะลุ้น ลุ้นลุ้นอยู่นะไหนจะกล้อง อยู่ๆกล้องก็ค้างไปนะฮะโอเค นี่ก็เป็น โจ๊กเกอร์แจ็คเนเปียร์ครับผม White Knight Joker นั่นเองนะฮะ จับตั้งมาดีไหม โอเคครับผม 360 องศา love ๆเลยครับผม รู้สึกว่าจะตั้งไม่ได้ด้วยนะอาจจะต้อง ตั้งจับขานิดนึงนะฮะ ตั้งได้ไหมเอ่ย แล้วตั้งมาอยู่นะฮะ เราอาจจะต้องเอาขาอื่นมาก่อนนะฮะ เราดูใกล้ๆกันนะฮะ ตัวขานี้นะ เกิดอะไรขึ้น ก็มีเขาเรียกว่าบอลจอยนะฮะ วาง โอเคครับผม <laughs> ยอม <laughs> จับขาอาจจะใช้เวลานานไปนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานนะก็นี่เลยครับผม ตั้งโดยขาตั้งเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อเซฟเวลานะฮะ White Knight Joker นะฮะ ออกมาจากแพ็กเกจนะฮะ360 องศาเริ่มเลยครับผม <laughs> โอเค นี่นะฮะ ก็เป็น ตัวที่สวยมาก อ่ะ เรามาดู หน้าตากันใกล้ๆนะฮะ ก็จะมีความเป็นตาข้าง ขวาเนี่ยสีเขียวนะฮะ แล้วก็ตาข้างซ้ายเนี่ย จะสีม่วงนะฮะ แล้วก็ยิ้มแบบว่ารอยยิ้มพิมพ์ใจนะฮะ GTO นี่ก็ประมาณว่า Gotham นะฮะ แต่ว่าตัว O เนี่ยเฮียเห็นไม่แน่ใจนะฮะจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ก็เป็นชุดที่ ชุดตัวนี้คือชุดที่โจ๊กเกอร์เนี่ยเข้าไปอยู่ใน กรมตำรวจนะฮะ ไปอยู่กับทีมตำรวจกับจิมกอร์ดอนนะ แล้วก็เรียกได้ว่าร่วมมือกับแบทแมนนะฮะ ก็ใส่ชุดนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นโจ๊กเกอร์ที่แทบไม่ได้ใส่ สูทสีม่วงเลยนะฮะ ที่เป็น iconic เป็นไอคอนของเจ้าตัวโจ๊กเกอร์เองนะฮะ ต่อมาครับผม Art of Compare นะฮะ เดี๋ยวเราเอา Accessory หลบไปก่อนนะ นี่ก็เป็น McFarlane Toy DC Multiverse Joker Arkham Asylum นะฮะ สเกล 7 นิ้วเหมือนกันครับผม ยืนเทียบกับ Joker White Knight นะฮะ เรียกได้ว่า White Knight ตัวจะเล็กกว่านะฮะนะ จะมีความตัวเล็กกว่านะฮะ เทียบดู เล็กกว่าเล็กน้อยนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะฮะ Joker Family กันไปยาวๆเลยครับผม Batman Who Laughs นะฮะ ใครสนใจก็ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์นะฮะ มีลิงก์ให้นะฮะ Batman Who Laughs ครับผม อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แกะกล่องนะฮะ อาจจะไม่ได้รีวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรรีวิวแบบรายละเอียดลงลึกนะฮะ เกี่ยวกับท่าแอคชั่นต่างๆนะ ถ้ารีวิวท่าแอคชั่นต่างๆ ก็ไปพบกันได้ที่ช่อง JOKKY-JIKKY Channel นะครับผม ตัวต่อไปนะฮะ ที่เราจะมา compare นะฮะ Emma Frost Custom Made HereHem Custom เองครับผม เป็น Emma Frost ที่เรียกได้ว่าEP นี้เนี่ยอัปโหลดไว้ใน YouTube แล้วนะฮะ ว่า custom ยังไงนะฮะ ชิ้นส่วนมาจากตัวไหนบ้างนะฮะ เป็น Hellfire Club นะ ที่กำลังจะมานะฮะ ใคร pre เอาไว้ pre order ไว้นะฮะ ก็เตรียมสนุกกันได้เลย แต่ว่า HereHem custom นำล่วงหน้าแล้วครับผม โอเคนี่ก็เป็นการรวมทีมที่น่าจะ 360 องศานะฮะ สักรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากกล้องเราดับไปนะ หน้าเฮียเหมก็จะค้างๆไว้นะฮะ <laughs> กล้องมันดับไปนะฮะ โอเคครับผมก็เป็น technical problem เล็กน้อยนะฮะ โอเค นี่ก็เป็น Joker White Knight ครับผม สำหรับเรตติ้งนะครับ ทุกคนว่าให้เรตติ้งเท่าไหร่ดีฮะเจ้าโจ๊กเกอร์ White Knight ตัวนี้นะฮะ แจ็คเนเปียร์โจ๊กเกอร์นะครับ Batman White Knight Storyline ครับผม คิดว่า เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ดีฮะ เอาสักประมาณ จุดขยับเนี่ยคร่าวๆก็ ยังไม่ได้ลองดูนะฮะ แต่ความสวยความแปลกของดีไซน์นะฮะ แล้วก็ คือจุดขยับเนี่ย ดูคร่าวๆมานะฮะ ก็จะมีลักษณะ ความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Batman Who Laughs มากเลยนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าจุดขยับสวยนะฮะ งาน paint สวย หัวเปลี่ยนมาให้เป็นหัวโจ๊กเกอร์ที่แบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่จริงๆนะฮะ หัวที่ให้มา เป็นตา เป็นคนที่มีตาสองสีอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเค เฮียเห็นคิดว่าแม่เป็นคนที่ชอบ character โจ๊กเกอร์อยู่แล้วนะ <laughs> อาจจะมีหักคะแนนตรงที่คือไม่ค่อยได้ชอบดีไซน์นี้มากนะ ดีไซน์ที่มันเป็นแบบแปลกๆออกไปนะ คือเป็นโจ๊กเกอร์อีกดีไซน์หนึ่งนะ ก็หักไป1คะแนนนั้นก็ให้ไป9เต็ม10คะแนนแล้วกันครับผม <laughs> โอเคนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม พบกันได้ที่ช่อง YouTube นะฮะ JOKKY-JIKKY Channel นะฮะ ก็ไปกด Subscribe แล้วก็ Notification Bell ไว้ได้นะครับผมจะได้เจอกันนะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม HereHem ลาไปก่อนแล้วครับผม love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ